ได้สองร้อย รถอีก บ่ได้เดียว
เพื่อน
รถบ่ได้แล้ว
เพื่อนเพื่อนได้ได้
เออเพื่อนก็เพื่อนนี่รถ อีหยังจังได๋บ่
สวัสดีครับ
หม้อหน่อยมาแต่ไส
สวัสดีครับโม่หนวมมาจะใส่
ฮะแตงโมลอยบ่อยู่บ้านนั่นน้องหมู
โอ้
ไปเอาไปให้ทอบสองถุงมาพี่หน้านั่นอยู่เฮือนนี่สองถุง
เอามา บ่ทันแต่สิ
วันที่หมูนั่งได้เลย
เออ
ค่าเขาค่าเด็กเรา
มื้อนี้ตลาดวันพุธ
สามร้อยก็อันนั้นอีกได้หน่อยค่าเลขย่า
ค่าเรียกย่าย สี่ร้อย
ค่าเลขย่า
สี่ร้อยหนูก็ซื้อกินไปพันหนึ่งพี่หน้า หนูไก่ฮ้อนมาซื้อน้ำยายกับซื้อน้ำอีกพี่ตะพูแม่นๆก็สิ
โอ้ย ได้
มันสิเหมือนไหนแต่ยายเราซื้อกับซื้อน้ำอีกบัดนี้ซื้อน้ำยายอีก บัดนี้ซื้อน้ำเกลืออีกเลยเจ้าของเลยเหมือนเป็นพันหนึ่ง
เพิ่นจะอันเพิ่นนั่งเขียนเลขว่าเพิ่นถามมาความลับเพิ่นว่า ความลับเพิ่นว่า อยากหัวว่าซั่น
บ่มีเงิน
รถจอดที่ไหนล่ะ ไกลว่ามือนี้รถจอด
หือนี่รถจอดอยู่นี่นะ
โอ้
แต่ว่าถือขวางหน้าบ้านเขาอยู่
สอนให้ลูกฟังว่า ที่ ไปบักสมจีนเพิ่นเอาบอกคุณหน่อยเอาบักสมจีนมาซีมเด้อ
โอ้ยนั่นน่ะเออ
หัวบ่
เบิดแล้ว
นี่คุณหน่อยเฮ็ดเป็นสีซื่อๆก็เลยว่า
แซ่บพี่นางเลย
บรรยากาศตลาดแรง ทุกวันพุธ
ของผมก็สมธรรมดาบ่เป็นสมจริง ต้นบักถั่วแดงใหญ่ ใหญ่พุ่นแล้ว
เป็นหลายบ่
บ่แล้ว นั่งอยู่ต้นพึ่งตายเครื่องต้นหนึ่ง ใช่ไหน มีอยู่ลูกตัวสั่นนี่ เอามาหมู่บ้านนี่นี่ขายดีมื้อนี้ ช่องเดียวกับตัวนั้นนี่ กับโก้นี้เนาะ
ร้านพี่สาวครับ
ของร้านนี้ต้อง
ว่าบน
ใจนะนี่พอแต่ขนาดลูกก็ยังมาซอย
เดี๋ยวผมให้เบิ่งกันเด้อ
ซอยอยู่น้ำเอว
ค่าถือใจวะ
มาเลือกกางเกงจ้ามันบ่มีใส่ใส่ดอกจ้ามันมีแต่ใส่ยังไง
มีหอดสองเอ็กซ์ เดี๋ยวแล้วอยากได้บ่ได้เอาตัวใหญ่มาให้
ซื้อขาอันอันอันส่งเอให้มีก่อนน้อย
ใส่ว่าได้เหลือพุ่งลุง
เอาบ่ได้ใส่พุงในล่ะ สร้างว่าเนาะ
โอ้กางเกงนี่เท่จ้ะล่ะ
ใหญ่โพดบ่ อีแก้วนี่ นี่สั่นเด็ดตัวนั้นยาวแฮะอันนี้แก้วตัวนี้ เดี๋ยวเจ้าตัวนั้นให้เบิ่งอันว่าเทียบกันบ่ เออยาวแฮะตัวนั้น
คันสิทอมันเอามันเอารุ่นนี้จะใส่เฮ็ดงาน
ม้วนสามม้วนพุ่นน่ะ อันนี้เจ้าใส่พอดีเลยตัวนี้เออ
อืมกับตัวใหญ่อีก
นี่ดีแต่สีสนิมนี่ เออมันขายดีเลย ได้ น้องไง
ใส่กางเกงขาวอ่อนมาล่องโหลด
มีสิน รวมเลยก็ได้ตัวละ
พี่นางใส่ใหญ่ๆยังสิมีบ่
ตัวสิใส่บ่
สมมติสมมติ
มีนี่เด้น้ำลูกนี่ขาสั่นนี่มาเอา
บ่ ขายาวไหม
เออเออนั่นละขาเงาล่ะแต่ว่ามันสั่นกว่านั่นนะ
สิใส่คืออยู่
เอา เอ็กซ์ แอล ให้หน่อยเบิ่งในเธอ
เดี๋ยวถ้าไปกรุงเทพ บ่ถ้าไปกรุงเทพก็จัง
เดี๋ยวบ่
เออฮะลาฮะลา
เอา
เอานั่งนี่นี่นี่
เอาไปนุ่งซะก่อนก็ได้ดอกเดี๋ยวสิหักเอา
เดี๋ยวค่ะ
เอ้ยน่ะเห็นบ่
เลยถ้าจอ
จะทายเอาพี่ติดไปน้ำเด้อมื้อนั้นก็
มันยังใช้ได้ไหมล่ะ เออนี่ไงขาพอดีได้เห็นบ่นี่ ที่สั่งมือนี่นี่มันเบิด
พอดีแต่ว่าขาเดฟบ่มีบ่
นี่นี่ของเรา
มันมีแต่รุ่นขาเดฟ
นั่นเดนั่นเดเห็นบ่น่ะเพิ่นใส่ เอ็กซ์ แอล เอาขาเดบมันเมื่อสมัยเดบแล้วน้อยเมื่อต้องนุ่งกระบอกแล้วบัดซุมื้อนี้
ห้างจริง
มันจะทันสมัย
แต่มีปัญหาก็มาเปลี่ยนเอา
นี่กระบอกบ่นี่
นั่นน่ะ เออมาทุกทุกนัด
กระบอกใหญ่ๆครับแก มันเป็นขากล้วย
ใส่ เอ็กซ์ แอล
นี่นี่เอ็ดเดือตัวเดียว ตุ้มสันเนี่ย ตุ้มยาวเรือลายอยู่
ไปไปไปเบิ่งหมอลำมือวันนี้
เออแม่นอยู่
บ่วันศุกร์วันอาทิตย์พุ่น
ใส่เลย
บ่ลองใส่เบิ่งได้บ่
ใส่โหลดเด้อ
เอาสินมาให้อยู่บ่
ดูได้หุ่นแหงยาว
สอดไปสอดมาว่าสิว่า
ใส่ทับรอด ใส่ทับรอด
งามสีสนิมงาม
บ่คือสมัยตะกี้แม่กับพี่เพ่นแม่เขาเขามาซุ่มละเอ็ดมาขายเสือแม่
เบิดเลยเนี่ยมาเมื่อวาน
กางเกงสอดออกสอดเขาก็ว่าระวังเด้อผมสิว่าเอากางเกงในผู้ใดตก
เอาเอ็มบ่ เอ้าเหลือบ่สั่นเบอร์เอตายแล้วเด้
ต่อเลย
เว้าหยอกกันหยอกเล่น
เดี๋ยวด้วยล่ะ
ลูกว่าอยู่แอลมัน
นั่น
ใหญ่แท้
เบอร์เอ็มที่นั่น
แม่น
โอ้ยเบอร์เอ็มเบอร์เอ็ม
เอ็ดเอาเอ็ดจะได้สิเบิดเร็ว
เบอร์เดียว
โอ้เอามาอย่างละสองตัว
เออมาลองเบิ่ง
ตัว
วาสนาเนาะ
วาสนา
พี่นั่งเกาดากก็ได้
เอาสองเอ็มเดียวที่สั่น ตัวนี้ตัวนี้พอดี เออ
เอากินมาให้หน่อยเบิ่งดู
ว่าต้องใส่
เออ
เมื่อวานมันใส่ได้ เดี๋ยวลองไปใส่
ได้ก็เอาสอง เอลลองเบิ่งกันเลย
อันนี้มันอีหยัง
ลูกมาลองเบิ่งมาซื้อให้มันสั่นงามก็เลยมาอันนั้นแหละสองตัว ปืนนี่สิสั่งโบ
เอารถให้เท่าใดนี่
เอาเฟรถอยู่บ่ รถสิบบาท
พี่ชารถหมู่บ้านว่านเติมน้ำมันแลนไปได้กางเกงสิบตัว ไปอุบล
งามเลย
ห้ามเอาไว้รถหน่อยมันสิหมดก่อน
ขายก่อนเนาะ นั่งก่อน
รถสั่น
พูดนาเนี่ยเหรอ สามร้อยเด้ถ้าได้ก่อน
เอาไปโหลด
บ่แม่นเอาไปโหลดจังได
เอานะนะ
เอานี่ล่ะทำคุณนี่ล่ะ
พูดนา
บ่เอานี่สิ
เอออ่าก้อนเจ็ดร้อย
เออเจ็ดร้อยก็เอาได้หน่อยมาคืน
เอาค่ะ
เจ็ดร้อยมาคืนอยู่มีเงินทอน เจ็ดร้อยมันบอกให้ไปโหลดเดี๋ยวไปแลก
เดี๋ยวไปเรียก กางเกงได้ไหมกางเกง
นี่คือเลย
เออ
ก็บ่มีทอนในบ่สามร้อย
เออเอาไว้หั่นล่ะ ไปแล้ว
จะไปแลกไปเลย
นั่นน่ะมาเอาเด้อ
งามอยู่งามอยู่ นี่ล่ะสิใส่ไปเที่ยววันจันทร์มังค่า
เอาใส่แต่ข้าวโพดอะตัวมือ ใส่แต่กระเป๋าขางนี่ล่ะ
กินนะ
อันนั้นเบอร์ไหนล่ะ
จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในด้วยจ้า
โอ้
ครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้าบ๊ายบาย
หาเก้า
โอ้มาซื้อมาซื้อ เจ๊นี่ล่ะได้หยัง เอามาขายกระเป๋าบอก
เอา ว่าเป็นผู้ใด
ไปแลกเดี๋ยวหน่อย
กระเป๋า
เดี๋ยวเด้อ